โอ้โหพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศ วันนี้สนามบินสุวรรณภูมิแตกของจริงครับผม ไม่คิดว่าค่ำป่านนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็จะเป็น ชาวฝรั่งครับผมเยอะนะครับวันนี้ พี่ FC บอกว่าอยากมา ชมสนามบินสุวรรณภูมิหน่อยนะ ต้อมก็พามานะครับผมนี่ครับ หนูน้อยชาวจีนครับผมครับ นี่ครับก็จะเป็นชาวฝรั่งครับผม
เราก็ยัง ไปไหนเนี่ย ยังว่าห้ามลูกค้าเลย ไม่ว่าลูกค้าต้องยกไปเรื่องคนกัน
นี่ครับทุกคนมาก็ยิ้มแย้มนะครับผมยิ้มแย้มมีแต่รอยยิ้มนะครับผม
ไม่ได้ของมาได้
สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อ ตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับผม วันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเวลาอยู่ที่ 4:30 ครับผมนะครับบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิครับผม นี่ครับบอกเลยได้ว่าปีนี้นี่น่าจะทะลุ35 ล้านคนแน่นอนครับผม ตอนนี้ก็ก้าวเข้าสู่15 ล้านโอ้ก้าวเข้าสู่19 ล้านคนแล้วนะครับพี่ครับ อ๋อพี่น้อง ฝั่งนั้นก็มีนะครับผมเยอะมากครับผม อันนี้ก็จะเป็นโถงที่ นักท่องเที่ยวนะครับมารอแล้วครับผม นี่นะครับบรรยากาศ เวลาบ่าย 4 โมงแล้วครับผม อ๋อคือคืนขนาดเด้อพี่น้อง นี่นะครับสนามบินสุวรรณภูมินะครับวันนี้แตกของจริงนะครับผม นี่ครับการเดินทางเข้าแล้วครับผม นี่นะครับปีนี้น่าจะทะลุ35 ล้านคนนะครับผมตอนนี้ก็ก้าวเข้าสู่19 ล้านคน สิ้นเดือนนี้น่าจะ20 ล้านคนนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ เวลาบ่าย 4:30 นะครับผม ของวันเสาร์ครับผม ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กำลังเดินออกมาจาก จุดที่ลงเครื่องบินนะครับผมนะครับก็จะมารอตรงจุดนี้นะครับผม จะเป็นโถงพักคอยนะครับผมนะครับ หลั่งไหลออกมาเรื่อยๆครับผม นี่นะครับหลั่งไหลกันออกมาเรื่อยๆครับผมโอ้โหพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศ วันนี้สนามบินสุวรรณภูมิแตกของจริงครับผม ไม่คิดว่าค่ำป่านนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็จะเป็น ชาวฝรั่งครับผมเยอะนะครับวันนี้ นี่ครับก็จะเป็นชาวฝรั่งนะครับผม ข้างบนนี้ก็จะเป็นขาออกครับผมข้างบนนะครับผม แต่ว่าร้านนี้นี่ขาเข้าเยอะมากครับผมนี่ครับ เยอะจริงๆครับผมวันนี้นะ โอ้โหนะครับแบกกระเป๋ามาเที่ยวไทยครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่คนไทยชอบมากนะครับผมที่มีนักท่องเที่ยวนะครับ เดินทางเข้ามานะครับผม เยอะขนาดนี้นะครับผมนี่ครับ จะเป็นชาวฝรั่งครับผมนี่ครับจะเป็นชาวฝรั่งนะครับวันนี้นะ วันนี้ชาวฝรั่งเยอะมากครับผม โอ้โหร้านนั้นยังก็ ออกมากันเรื่อยๆครับผมนี่ครับบรรยากาศตรงที่ นี่ครับส่วนมากก็จะเป็นชาวฝรั่งนะครับผม ชาวฝรั่งเยอะจริงๆครับผมวันนี้นะ เป็นวันเสาร์นะครับ เยอะมากพี่น้องผม มีแต่ชาวฝรั่งนะครับผมนี่ครับ นี่ถ้าใครอยากมา ดูก็มาดูได้นะครับเนี่ยมุมนี้นี่สวยมากครับผมมีนักท่องเที่ยวมาแบบนี้นะครับผมถ่ายรูปนะ ก็ออกมากันเรื่อยๆครับผมยังไม่หยุดนะครับผม นี่ครับ เป็นชาวฝรั่งนะครับทัวร์นี้นะครับผม สิ้นเดือนนี้เรามาลุ้นกันว่าจะถึง20ล้านคนไหมครับ สิ้นเดือนนี้นะครับผม มาลุ้นกันนะ บรรยากาศก็คึกคืนนะครับตรงสนามบินสุวรรณภูมิครับผม เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับที่เดินทางเข้ามาเมืองไทยนะครับผม นี่ครับจุดนี้ก็จะ มีผู้โดยสารนะครับมารอเช็คอินอยู่นะครับผม วันนี้ก็ฝนตกนะครับแรงมากนะครับผมอยู่ข้างนอกนะ นี่ครับสาวฝรั่งครับผม มาเที่ยวไทยนะครับนี่ครับ มีแต่สาวฝรั่งทั้งนั้นเลยครับผม ก็ไม่คิดว่า จะเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่ามัน เย็นนะไม่เคยมาประมาณช่วง4 โมง 5 โมงนะครับปกติก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะครับผม เดี๋ยวเราจะพามาชมจุดนี้ครับผม นี่นะครับผมก็โอ้โหเข้ามากันเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับ นี่แหละครับเมืองไทยนะ นี่ครับโอ้โหเป็นรถเข็นนะครับรถเข็นกระเป๋านี่เยอะมากครับผม เดี๋ยวเราจะไป ชมบรรยากาศข้างล่างกันนะครับผม สิ้นเดือนนี้มาลุ้นกันว่าจะถึง20ล้านคนไหมครับผม เยอะขนาดนี้ต้อมว่าถึงแน่นอนนะ เห็นใน สื่อต่างๆก็ ตอนนี้ก็ตกอยู่ที่19ล้านคนแล้วนะ มาลุ้นกันว่าสิ้นเดือนนี้จะถึง20ล้านคนไหมครับถ้าสิ้นเดือนถึง20ล้านคนเนี่ยบอกเลยว่าสิ้นปีนี้ทะลุเป้านะครับผม โอ้โหสาวฝรั่งเยอะมากครับผม ด้านล่างนะครับนี่ครับ เป็นชาวฝรั่งนะครับผม นี่เป็นชาวฝรั่งนะครับผมแต่ละจุดของบันไดเลื่อนก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมคอยให้ ความแนะนำนะครับผมนะครับ เป็นชาวฝรั่งทั้งนั้นเลยครับผมโอ้โหพี่น้อง วันนี้ฝรั่งมาเต็มครับผม วันนี้สาวฝรั่งมาเต็มครับผมนี่ครับนี่น้องน้อยครับผม นี่ครับบรรยากาศอยู่ข้างล่างครับผม นี่นะครับผมเป็นชาวฝรั่งนะครับผมมาเที่ยวไทยนะครับนี่ครับ บรรยากาศคึกคืนมากครับผมนี่ครับ จุดนี้นะ นี่นะครับเมืองไทยนะครับผม ใครๆก็อยากมาเที่ยวนะครับผม นี่เป็นชาวฝรั่งเยอะมากครับผมเนี่ย โอ้โหถั่วนี่กระเป๋าเยอะจริงๆครับผม เยอะมากครับผม นี่ครับชาวฝรั่งนะครับผมเยอะนะครับ เที่ยวนี้มีแต่ชาวฝรั่งนะครับผม นี่ครับบรรยากาศอยู่ข้างล่างนะครับก็คึกคืนไปแบบนี้นะครับผมนี่ครับ เป็นชาวฝรั่งครับผม ครับ Welcome to come Thailand พี่น้อง เดี๋ยวเราจะเดินแล้วก็ออกตรงจุดนั้นนะครับผมเนี่ยบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนี้คึกคืนมากครับผมมีแต่นักท่องเที่ยวนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศโอ้โหนี่เป็นชาวฝรั่งนะครับเยอะมากแล้วครับผม วันนี้ชาวฝรั่งมาเยอะมากครับผม นี่นะครับเป็นบรรยากาศตรงที่ประตูสีนะครับผม บรรยากาศตรงที่ประตูสีนะครับผมยังออกมากันเรื่อยๆนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับผม นี่ครับโอ้โหออกมากันเรื่อยๆครับผม เห็นพี่ๆ FC บอกว่าอยากมา ชมสนามบินสุวรรณภูมิหน่อยนะ ต้อมก็พามานะครับผมนี่ครับ หนูน้อยชาวจีนครับผมนี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นชาวฝรั่งครับผม
ยัง เขาไปยัง ไปเนี่ย ยังว่าฮับลูกค้าเด้อ แต่ว่าลูกค้าต้องยกไปขึ้นปวดแขน
นี่ครับทุกคนมาก็ยิ้มแย้มนะครับผมยิ้มแย้มมีแต่รอยยิ้มนะครับผม
ไม่ได้ของไม่ได้ บนลงประตูหา ถ้าเขาที่ไปประตูหา เราบอกว่า
โอ้โหพี่น้อง ทัวร์เมื่อกี้นี้โอ้โหบอกเลยได้ว่า มากันเยอะนะครับเมื่อกี้นี้ครับ เห็นไหมครับต้อมถ่ายให้ดูนะครับผมมาเยอะจริงๆครับผมในวันนี้ครับผม อ๋อพี่น้อง นี่ครับนางหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะครับผม สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้แตกแน่นอนครับผม นักท่องเที่ยวมาเยอะกันขนาดนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศ บ่าย4 โมงจะเข้า5 โมงแล้วครับผม จะเข้า5 โมงเย็นนะครับผมแต่ว่านักท่องเที่ยวนี่เดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับผม ท้ายเดือนนี้มาลุ้นกันว่าจะถึง20 ล้านคนไหมครับ เดี๋ยวเรามาชมจุดนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวเราขึ้นมาชมจุดนี้อีกครั้งครับ นี่ครับ ป้าพี่น้อง สนามบินสุวรรณภูมินะครับผม ล่าสุดเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับผม ด้านนั้นมีแสงแวบๆน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ครับผม นี่ครับ เมืองไทยยินดีต้อนรับนะครับผมสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับผมเข้ามาอย่างถูกกฎหมายนะครับผมนะครับ แต่ว่าวันนี้นี่เป็นชาวฝรั่งเยอะมากครับผม ไม่รู้ว่าเป็นวันหยุดยาวหรือว่าวันอะไรนะครับสำหรับ ชาวฝรั่งนะครับผม ชาวจีนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าวันนี้นี่ชาวฝรั่งนี่เยอะมากครับผมยังออกมา จาก ที่ สนามบินยังไม่หมดนะครับผม นี่ครับผมยัง แออัดกันอยู่ตรงนู้นนะครับผมตรงป้ายนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะก็ต้อมก็ ถ้าชม EP ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ